คม 2568 วันเสียงปืนแตกนะคะ วันนี้อยู่กับพี่ปุ้ยวสมนค่ะ
จอยสจีค่ะ
และอ้อลักษิกาค่ะ
เป็นช่วงเวลาที่เราเกาะติดสถานการณ์อย่างต่อเนื่อง ห้ามพลาดและอย่าเปลี่ยนช่องไปไหน อยู่กับเราตลอดเลยนะคะ
อืม
จนถึงช่วงค่ำเลยค่ะเกาะติดสถานการณ์ตั้งแต่ช่วงเมื่อวานย้อนกลับไปกรณีที่ทหารไทยเหยียบกับระเบิด แล้วได้รับบาดเจ็บทั้งหมด 5 นาย หลังจากนั้นเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอย่างที่บอกเป็นวันเสียงปืนแตก
ค่ะ
เมื่อมีการปะทะกันระหว่างไทยและกัมพูชา โดยทางฝั่งกัมพูชานั้นเริ่มก่อนนะคะคุณผู้ชมจะเห็นว่าถ้าเราดูณเรียงสถานการณ์ตอนนี้ตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้
อืม
เหตุการณ์ยังคงไม่สงบและมีตัวเลขสำหรับผู้ที่เสียชีวิตตอนนี้แล้วทางฝั่งไทย
ค่ะ
11 รายด้วยกัน มีเด็กด้วยนะคะ เป้าหมายที่โจมตีมีทั้งโรงพยาบาล มีทั้งบ้านเรือนของประชาชน
อืม
มีทั้งเด็กที่เสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บ
รวมไปถึงทางด้านของร้านสะดวกซื้อด้วย
เรา ใช่ค่ะ แล้วก็ปั๊มน้ำมันที่ยอดของผู้เสียชีวิตเนี่ยจำนวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
เดี๋ยวเราจะเกาะติดสถานการณ์ทุกจุดและมีการรายงาน
เงยตกฝั่งเฮาแล้วตกฝั่งเฮาแล้ว
ให้คุณผู้ชมได้รับทราบด้วยนะคะ แต่ว่าก่อนอื่นเราย้อนกลับไปเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมากันก่อน เราเริ่มจากจุดที่มีการปะทะกันก่อนนะคะ โดยเป็นการโจมตีทางฝั่งของกัมพูชาก่อน เอากัมพูชาที่ยิงมา
เงยตกฝั่งเฮาแล้วตกฝั่งเฮาแล้ว
แล้วมาทางฝั่งไทยที่เขามีการอัดคลิปวิดีโอเอาไว้ค่ะ
เงยตกฝั่งเฮาแล้วตกฝั่งเฮาแล้ว
นี่คือภาพถ่ายจากทางฝั่งไทยที่ถ่ายเอาไว้เหตุการณ์เริ่มตอน 7:35 น.
ค่ะ
หน่วยเฉพาะกิจที่ดูแลพื้นที่ปราสาทตาเมืองรายงานว่าได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับทางฝั่งของกัมพูชานี่บินมาที่บริเวณหน้าปราสาทตาเมือง
อืม
เราก็เลยมีการท้วงติงหลังจากนั้นทางฝั่งกัมพูชาประชิดเข้ามาโดยพบคนกำลังของทหารกัมพูชา 6 นาย อาวุธครบมือ RPG เดินประชิดเข้ามาแนวรั้วลวดหนามด้านหน้าฐานปฏิบัติการไทย หลังจากนั้นฝ่ายไทยก็เลยตะโกนบอกเข้าไปว่าเฮ้ยหยุดนะเพราะนี่ทางฝั่งไทยเขาไม่หยุดแล้วยิงใส่เข้าไปด้วยค่ะนี่คือทางฝั่งของกัมพูชาที่เขาไลฟ์สดตลอดเวลาในการทำค่ะ
ចាធំដាក់ហើយ
កូនយើងខ្ញុំដើរប្រុសព្រំនៅតាមខ្សែត្រៀមប្រុសព្រំកូនចៅមកគ្រូធំអាចារ្យធំខ្ញុំដើរប្រុសព្រំមិនទាន់បាញ់ចាច់ទេបងប្អូនជួយលេខជួយសែមិនធ្លាក់បែមកគ្រាប់ហើយមិនធ្លាក់បែមកអឺអេ
15 15
ធ្លាក់បែមកគ្រាប់
របស់យើងក្តាប់
ដាក់ចុះមក
អូចាចាធំដាក់เลยចាធំ។
นี่เป็นคลิปนะคะที่ทางด้านของฝั่งกัมพูชาเองเขาชอบที่จะไลฟ์สดอยู่แล้ว ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยมีการถ่ายปฏิบัติการของตัวเองนี่ถือว่าเป็นหลักฐานสำคัญเลยนะคะ
ค่ะ
สังเกตว่าทหารกัมพูชาระดมยิงจรวดหลายลำเข้ามาโจมตีทางฝั่งเรา
อืม
ขอย้ำคุณผู้ชมแบบนี้ว่าถ้าเป็นทางฝั่งของทหารไทยเราเนี่ยไม่เผยแพร่ภาพในการปฏิบัติงานของเรา แต่ถ้าพบเจอว่าฝั่งเขามีการถ่ายคลิปแล้วลงโซเชียลสามารถเผยแพร่ได้เราจะได้รู้ว่าการปฏิบัติการของเขาเป็นอย่างไร นอกจากนี้คุณผู้ชมมีการรายงานเพิ่มเติมว่าช่วงประมาณ 9:20 น.กองทัพบกพบการปะทะเพิ่มเติมตลอดแนวพื้นที่ผามออีแดงปราสาทเขาพระวิหาร พบว่าทางฝั่งกัมพูชาเขาเปิดฉากใช้อาวุธทุกชนิดแล้วก็ BM21 ค่ะ ส่วนฝ่ายไทยเข้าปะทะตามแผนพร้อมตอบโต้ปืนใหญ่สนาม
หลังจากเกิดการประทะกันค่ะคุณผู้ชมทางด้านของผู้สื่อข่าวมีการรายงานมาบอกว่าพื้นที่ที่มีการประทะกันเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ6พื้นที่ถามว่ามีที่ไหนบ้างไล่เรียงกันไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชมที่แรกปราสาทตาเมือนธมตรงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่มีความขัดแย้งกันเลยต่อมาก็คือปราสาทตาควายค่ะบริเวณช่องบกเขาพระวิหารช่องอานม้าและช่องจอมค่ะ6พื้นที่ที่มีการประทะกัน
ค่ะแล้วหลังจากนั้นก็มีเสียงปืนดังขึ้นเป็นระยะระยะนะคะตอนช่วง
ใช่
11:54 น.มีรายงานว่ากัมพูชา ใช้วิธีการโจมตีคือ BM21 คืออย่างที่บอกว่าถ้าจะเห็นรถ
ค่ะ
BM21 เนี่ยนะคะมันเป็นสงครามที่ใช้ตั้งแต่สงครามโลกครั้งที่ 2แล้วเขาบอกว่าบางรายงานบอกว่าเวลายิงอ่ะเป้าหมายมันสเปะสปะ
โอ้ อืม
ฉะนั้นหนึ่งคือไม่รู้ว่าเขาตั้งใจอันนี้ให้มันยิงสเปะสปะ
ค่ะ
หรือว่าตั้งใจโจมตีมาใส่พื้นที่ของเราเพราะตอนช่วง 11:54 น.กัมพูชาโจมตีไปที่โรงพยาบาลของไทยค่ะโรงพยาบาลแรกที่เจอคือพนมดงรักแล้วมีประชาชนได้รับบาดเจ็บนะคะ หลังจากนั้นกองทัพภาคที่2ตอนช่วงเที่ยง 40 นาทีระบุบอกว่ากัมพูชาโจมตีใส่แหล่งชุมชนและโบราณสถานปราสาทปั๊มน้ำมันนี่แหละค่ะที่เป็นจุดที่มีคนเสียชีวิตเยอะโรงพยาบาลศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดน และหลังจากนั้น ช่วงเวลา 12:56 น.สภากาชาดไทยขึ้นประกาศค่ะขอรับบริจาคโลหิตเตรียมสำรองเลือดในสถานการณ์ฉุกเฉินให้โรงพยาบาลชายแดนไทย และหลังจากนั้นช่วงเวลาประมาณนี้ค่ะคือร้านสะดวกซื้อที่น้องอ้อนบอก
โอ้
แล้วก็เป็นปั๊มน้ำมันด้วย
ค่ะ
ตรงนี้ล่ะค่ะที่มีความเสียหายอย่างมาก ขณะเดียวกันตอนช่วงบ่ายโมง 20 นาทีทหารไทยตอบโต้ทหารทางฝั่งของกัมพูชาที่ภูมะเขือด้วยแล้วก็มีการใช้ F16 ทิ้งบอม นะคะในการขับไล่ฝั่งของกัมพูชาด้วยนี่คือสถานการณ์ภาพรวมจนถึงขณะนี้ค่ะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะที่เป็นการปะทะในชายแดนไทยกัมพูชาเนี่ยต้องบอกว่าต่อให้จะมีหลักฐานอะไรก็ตามปรากฏว่าฝั่งกัมพูชาเขาก็ยังแถลงอ้างว่าไทยเราเปิดฉากยิงก่อนคือยังไงก็ตามเขาไม่ยอมรับนะคะนอกจากนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าไม่ว่าจะผิดหรือว่าถูกฝั่งกัมพูชาเองเนี่ยเขามักจะเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะทางด้านฮุนมาเนตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาล่าสุดมีการโพสต์ส่งจดหมายถึงสหประชาชาติแล้วนะคะขอให้สภาความมั่นคงยื่นมือช่วยยุติอ้างแบบนี้บอกว่ากองทัพไทยรุกรานอาณาเขตอธิปไตยของกัมพูชาค่ะโดยเนื้อหาใจความนะคะก็ได้มีการสื่อข้อความว่าถึงพณอาซิมอีฟติคาอามัดผู้แทนถาวรปากีสถานประจำสหประชาชาติประธานคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติประจำเดือนกรกฎาคมพ.ศ.
อืม
2568 เรียกร้องให้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติอย่างเร่งด่วนเพื่อหยุดยั้งการรุกรานอธิปไตยของกัมพูชาของไทยโดยเรื่องนี้ต้องบอกว่าเขามีความเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลานะคะจะผิดหรือจะถูกแต่ต้องยอมรับว่าเขาใช้สื่อโซเชียลนี่แหละเป็นอีกหนึ่งอาวุธสำคัญในการโจมตีไทยเรา
นอกจากนี้ค่ะในขณะเดียวกันคุณผู้ชมทางด้านของที่ประชุมสบทกนะคะนำโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริโฆษกกระทรวงกลาโหมค่ะได้มีการออกมาแถลงผลการประชุมวันนี้ด้วยหลังจากที่มีการปะทะกันในช่วงเช้าท่านก็มีการออกมาพูดนะคะอัปเดตสถานการณ์เรื่องของการลักลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคลในบริเวณช่องอานม้าทำให้กองกำลังพลของกองทัพบกเราค่ะสูญเสียขาไป1รายแล้วก็บาดเจ็บอีก4ราย รวมๆแล้วเนี่ยทั้งหมด5รายคุณผู้ชมนอกจากนี้ค่ะฝ่ายไทยเนี่ยเขาก็บอกว่ายังมีการได้อพยพประชาชนออกจากบริเวณพื้นที่ด้วยเพราะว่ามีราษฎรประชาชนชาวไทยเนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัส3คนนะคะแล้ว1ใน3คุณผู้ชมก็ต้องบอกตรงๆว่าเป็นเด็กชายวัย5ขวบนอกจากนี้ยังมีตัวเลขของผู้เสียชีวิตด้วยนะคะอยู่ในบริเวณชายแดนพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ค่ะนอกจากนี้ยังพูดถึงเรื่องของการดำเนินการของสบทก.บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยก่อนหน้านี้ทางด้านไทยเรา ไม่มีมาตรการในการปิดด่านจะมีเพียงแค่การจำกัดคนจำกัดเวลาในการเข้าออกบริเวณชายแดนเท่านั้นแต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ทางด้านของทางการไทยจำเป็นต้องยกระดับมากกว่าการควบคุมชายแดนผ่านจุดเข้าออกไปถึงระดับที่4นั่นคือการปิดด่านการเข้าออกทุกด่านตามแนวชายแดนไทยกัมพูชาฟังเสียงค่ะ
เวลา 08:20 นะครับหรือ 8:20 น.ฝ่ายกัมพูชาก็ได้เริ่มเปิดฉากยิง นะครับบริเวณตรงข้ามฐานหมูป่า ทางทิศตะวันออกของปราสาทตาเมือนนะครับห่างจากปราสาทตาเมือนประมาณ200 เมตรด้วยกันครับทำให้ฝ่ายไทยนั้นจำเป็นต้องตอบโต้ครับ จากนั้นสถานการณ์ก็ได้ขยายพื้นที่ออกไปตามแนวชายแดนต่างๆก็เกิดพื้นที่ปะทะอีก6พื้นที่นะครับได้แก่พื้นที่ปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายช่องบกเขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรียภูมะเขือนะครับช่องอานม้าแล้วก็ช่องจอมครับ ปัจจุบันนะครับฝ่ายกัมพูชาก็ได้มีการใช้อาวุธหนักเช่น BM21 นะครับและปืนใหญ่ขนาด 122 มิลลิเมตรก็ทำให้เกิดความเสียหายแก่บ้านเรือนประชาชนฝ่ายไทยนะครับรวมทั้งการสูญเสียชีวิตของประชาชนฝ่ายไทยเราด้วยนะครับแล้วก็นอกจากบ้านเรือนประชาชนแล้วนั้นได้มีการโจมตีไปยังพื้นที่ทางสาธารณะก็คือศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนนะครับอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และข่าวล่าสุดก็ได้ทราบมาว่าได้ทำการโจมตีไปยังทางโรงพยาบาลของฝ่ายไทยด้วยเช่นเดียวกัน
ในขณะเดียวกันค่ะทางด้านของกระทรวงต่างประเทศเองก็ยืนยันในจุดยืนของประเทศไทยนะคะบอกว่าพร้อมปกป้องผลประโยชน์และท่าทีอธิปไตยของไทยอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะเดี๋ยวติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าวันนี้หลักใหญ่ใจความก็มีการประชุมหลายหน่วยงานทั้งสมช.เองที่มีการเรียกประชุมตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาซึ่งวันนี้ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรีก็พูดถึงเรื่องเหตุการณ์นี้ด้วยแต่ต้องย้อนก่อนนิดนึงนะคะว่าคุณภูมิธรรมพูดประมาณสักช่วง
ค่ะ
10 โมง
ค่ะ
สถานการณ์ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่ได้ลุกลามมาจนถึงขณะนี้ตอนนั้นมีการประทะ1จุด แล้วปรากฏว่าคุณภูมิธรรมพูดอยู่ประโยคนึงขึ้นมาว่าขออย่าให้ใช้คำว่าปะทะตอน 10 โมงเช้านะค่ะเพราะว่าเกิดแค่จุดเดียวเท่านั้นเดี๋ยวรอฟังผลการประชุมซึ่งคาดว่าแน่นอนค่ะพอหลังจากการประชุมแล้วคงไม่ใช้คำว่า
ค่ะ
แค่จุดเดียวแน่นอนเพราะตอนนี้มันลามและมีการเสียชีวิตสูญเสียอย่างมากที่เกิดขึ้นฟังคุณภูมิธรรมแถลงค่ะ
ไม่อยากพูดอะไรที่มากไปกว่านี้นะครับแล้วก็ขอให้สื่อมวลชนทั้งหมดระมัดระวังเรื่องการเสนอข่าวเพราะว่า มันจะเกิดเหตุการณ์ฉุกเฉินได้ตลอดเวลานะครับแล้วก็ขณะนี้สกทบ.ก็กำลังประชุมอยู่ผู้นำเหล่าทัพประชุมอยู่นะครับแล้วก็ผมเองก็ เรียกประชุมสภาความมั่นคงแล้วตอนบ่าย 2 โมงนะครับก็เดี๋ยวรอรายละเอียดทั้งหมดนะครับค่อยชี้แจง ก็ตรงนี้เรากำลังทำสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วก็เป็นการปกป้องอธิปไตยของประเทศเราอย่างเต็มที่
ดูแล้วมันผิดหลักสากลไหมคะที่พูดออกมา
เดี๋ยวรอแถลงหลังจากบ่าย 2 โมง
ครับขออีกนิดเดียวครับณตอนนี้คือณเวลานี้เรามีการได้รับรายงานจากทางด้านไหนครับว่ามีการปะทะกันหรือมีเฉพาะจุดเดียว
ไม่มีจุดอื่นครับยังไม่มีจุดอื่นไม่8 โมงเช้ามีแค่จุดเดียว ไม่ได้ปะทะกันนะครับไม่ใช่ถึงขนาดปะทะกัน หนึ่งถึง
ซึ่งเมื่อช่วงเช้านี่ต้องให้ความเป็นธรรมกับทางคุณภูมิธรรมนะคะว่าเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ในช่วงเช้าหลังจากนั้นเหตุการณ์มันไปเร็วมากค่ะก็คงจะต้องมีข้อคิดเห็นต่างๆตามมาที่มีการประชุมกับทางสมช.นะคะแต่อย่างที่บอกค่ะตอนนี้เตรียมพร้อม1ก็คือว่าอพยพออกไป
ค่ะ ค่ะ
2คือจะต้องมีพื้นที่ที่จะให้ประชาชนอพยพว่าไปอยู่ที่ไหน1จุดที่สำคัญคือที่สุรินทร์
ค่ะ
ที่น้องยิ้มผู้สื่อข่าวของเราก็ประจำจุดอยู่ที่นั่นด้วยนะคะ และตอนนี้นะคะเราจะไป สำรวจแล้วก็ไปตรวจสอบสถานการณ์ล่าสุดนะคะว่าประชาชนที่อยู่ที่จังหวัดสุรินทร์ตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างขวัญและกำลังใจยังดีอยู่หรือไม่กับน้องยิ้มปิยธิดาค่ะเชิญน้องยิ้มค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะมาติดตามสถานการณ์นะคะในส่วนของเหตุการณ์ในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะก็ต้องบอกเลยนะคะว่าหลังจากที่มีการเปิดฉากปะทะกันโดยที่ทางด้านของฝากฝั่งกัมพูชาเริ่มก่อนเนี่ยทางด้านของฝากฝั่งเราแนะในพื้นที่ตรงนี้ค่ะก็ยังคงมีสถานการณ์ที่ตึงเครียดอย่างต่อเนื่องค่ะตอนนี้นะคะที่ฉันพาคุณผู้ชมเนี่ยมาเกาะติดอยู่ยังพื้นที่ศูนย์อพยพค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ได้มีการอพยพออกมาไกลจากรัศมีเพิ่มเติมนะคะซึ่งในตอนแรกค่ะทางด้านของประชาชนส่วนใหญ่ในพื้นที่ดังกล่าวค่ะอยู่ใกล้กับพื้นที่ของปราสาทตาเมือนธมนะคะหลังจากที่มีเสียงปืนดังกันเกิดขึ้นค่ะเจ้าที่ได้อพยพประชาชนค่ะออกจากหมู่บ้านใกล้เคียงในพื้นที่ปราสาทตาเมือนธมค่ะออกมายังพื้นที่ในบริเวณใกล้เคียงออกไปประมาณ30 กิโลเมตรนะคะโดยใช้ระยะเวลาสักระยะหนึ่งค่ะปรากฏว่าพอเข้าช่วงบ่ายค่ะมีการแจ้งอีกครั้งสำหรับประชาชนนะคะว่าพื้นที่ดังกล่าวค่ะยังคงอยู่ในรัศมีอันตรายและเสี่ยงกับการถูกในเรื่องของผลกระทบจากเหตุปะทะค่ะก็เลยมีการประกาศนะคะให้ประชาชนที่อพยพมาอยู่ในพื้นที่ตรงนั้นค่ะอพยพออกมาไกลกว่าเดิมนะคะห่างจากจุดปะทะเนี่ยเกือบ100 กิโลเมตรค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งในตอนนี้ค่ะก็มีบรรดาเหล่าประชาชนซึ่งส่วนใหญ่ที่อพยพออกมาจากพื้นที่ค่ะก็จะเป็นเด็กแล้วก็ สตรีรวมไปถึงคนชรานะคะขณะที่มีประชาชนบางส่วนซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนี่แหละค่ะยังคงอยู่ในพื้นที่นะคะเพื่อที่เฝ้าทรัพย์สินค่ะเมื่อสักครู่นะคะดิฉันได้มีการไปพูดคุยกับทางด้านของประชาชนที่อพยพออกมานะคะอย่างทางด้านของคุณยายสมหมายก็บอกค่ะว่าตั้งแต่เกิดขึ้นตั้งแต่เมื่อเช้าค่ะรู้สึกตกใจตอนนี้เนี่ยก็ยังอกสั่นขวัญหายนะคะรู้สึกหวาดผวาค่ะเพราะว่ากำลังทำกับข้าวอยู่นะคะแต่ขณะเดียวกันค่ะก็มีการเตรียมพร้อมในระดับหนึ่งนะคะเนื่องจากว่าในพื้นที่เองค่ะมีการประกาศว่าให้เตรียมความพร้อมข้าวของหากมีการประทะเมื่อไหร่ค่ะก็ให้ไปรวมตัวกันเพื่อที่จะออกมาจากพื้นที่นะคะประชาชนที่เป็นผู้สูงอายุส่วนใหญ่ค่ะส่วนใหญ่นี้อาจจะเคยประสบเหตุในช่วงปี 2554 นะคะเมื่อครั้งที่ผ่านมาแต่ถึงแม้ว่าจะเคยประสบเหตุค่ะเขาก็บอกนะคะว่ายังคงตกใจแล้วก็ไม่อยากที่จะให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะขณะเดียวกันก็ส่งกำลังใจให้กับ ทหารนะคะแล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปะทะอยู่แนวหน้าด้วยเช่นเดียวกันค่ะพื้นที่ตรงนี้นะคะก็สามารถที่จะรองรับในส่วนของประชาชนที่อพยพเนี่ยอยู่ได้หลักพันคนนะคะขณะที่เจ้าหน้าที่เองค่ะตอนนี้นะคะก็มีการประกาศประชาสัมพันธ์ค่ะสำหรับใครที่อพยพเข้ามาใหม่นะคะสามารถไปลงทะเบียนรับในส่วนของสิ่งของอุปโภคบริโภคนะคะแล้วก็มีการเตรียมน้ำแล้วก็อาหารมาคอยบริการประชาชนผู้ประสบภัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะขณะเดียวกันนะคะก็มีทางด้านของเจ้าหน้าที่มาดูแลอำนวยความสะดวกดูแลรักษาความปลอดภัยด้วยเช่นเดียวกันค่ะตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะที่ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าประชาชนตรงนี้เนี่ยอพยพมาอย่างน้อยเนี่ยประมาณ2ครั้งแล้วนะคะตอนแรกเนี่ยก็ในพื้นที่ที่คาดว่าจะปลอดภัยแล้วแต่เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงช่วงบ่ายค่ะก็ได้รับแจ้งนะคะว่ายังอยู่ในรัศมีที่ยังไม่ปลอดภัยเท่าที่ควรนะคะขณะเดียวกันค่ะในพื้นที่บริเวณใกล้เคียงกับทางด้านของปราสาทตาเมืองธมนะคะยังมีศูนย์อพยพอยู่นะคะซึ่งจากการที่เจ้าที่ประเมินแล้วยังอยู่ในรัศมีที่ยัง ไม่จำเป็นจะต้องอพยพในเวลานี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะน้องยิ้มปิยธิดาเพชรดีนะคะรายงานสดมาจากจังหวัดสุรินทร์นะคะยังคงทยอยกันมาอย่างต่อเนื่องเพราะว่าสถานการณ์ยังคงไม่น่าไว้วางใจส่วนหนึ่งก็คือเพื่อความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่นะคะ
ต้องบอกว่าเหตุปะทะที่ฝั่งกัมพูชาได้มีการโจมตีเราต้องใช้คำว่าประณามจริงๆเพราะว่าเป็นการถล่มนะคะไม่เลือกหน้าเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลหรือแม้แต่บ้านเรือนของประชาชนเองก็ตามนะคะคือทางด้านของกัมพูชาที่มีการยิงปืนใหญ่ใส่โรงพยาบาลเนี่ยเอาจริงๆถ้าพูดกันตามตรงคือถ้าตามอนุสัญญาเจนีวาเนี่ยคือห้ามโจมตีโรงพยาบาลก่อนนะคะการโจมตีเท่ากับเป็นการละเมิดอย่างร้ายแรงนอกจากนี้ถ้าไปดูในจุดของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยเฉพาะในพื้นที่อำเภอติดแนวชายแดนไทยกัมพูชาทางด้านของประชาชนเองหลายๆคนพยายามจะหาจุดอพยพไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยเนื่องจากว่ามีลูกปืนใหญ่
ค่ะ อื ม อืม ค่ะ
BM21 จำนวน 6 ลูกตกใส่ชุมชนในเขตบ้านกรวดอำเภอบ้านกรวดนะคะก่อนที่จะถึงหน้าโรงพยาบาลอีกด้วยค่ะ
และในขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมวันนี้เองทางด้านของคุณเนวินชิดชอบนะคะประธานสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดค่ะบอกว่า
ค่ะ
เปิดสนามแข่งรถเลยสนามช้าง International Circuit ค่ะเปิดให้กับผู้อพยพนะคะที่ได้รับผลกระทบที่บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาเปิดให้มาอยู่ที่สนามแข่งรถเลยรวมไปถึงลานองค์การส่วนบริหารจังหวัดอบจ.บุรีรัมย์นะคะค่ายอาสาสมัครบุรีรัมย์ค่ะซึ่งรวมๆเนื้อที่บริเวณตรงนั้นเนี่ยกว่า1,000
ค่ะ
ไร่นะคะเปิดให้ตรงนั้นเป็นบริเวณของศูนย์อพยพเลยแล้วต้องบอกว่าตอนนี้นะคุณผู้ชมถนนสายบุรีรัมย์ปักโคนชัยบ้านกรวดการจราจรเริ่มหนาแน่นแล้วนะคะเพราะว่าประชาชนส่วนมากเนี่ยก็ทยอยเดินทางมาเพื่อมาอยู่ที่ศูนย์อพยพแห่งนี้ค่ะ
ค่ะขณะเดียวกันนะคะถ้าพูดถึงเรื่องของการอพยพในส่วนนี้ยังคงเปิดอย่างต่อเนื่องแต่ว่าถ้าไปดูตอนนี้จำนวนของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเนี่ยนะคะเห็นบอกว่าทางกระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการประชุมด่วนตั้งแต่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
ทางด้านของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการพูดถึงการเตรียมความพร้อมค่ะในส่วนของ2โรงพยาบาลในพื้นที่ก็คือโรงพยาบาลพนมดงรักแล้วก็โรงพยาบาลกาบเชิงซึ่งก็อยู่ในพื้นที่แล้วก็มีการอพยพผู้ป่วยไปยังโรงพยาบาลในเมืองแล้วนะคะโดยทางด้านของโรงพยาบาลพนมดงรักมี30เตียงค่ะแล้วก็ย้ายผู้ป่วยไปโรงพยาบาลอื่น19รายให้กลับบ้าน19รายส่วนทางด้านของโรงพยาบาลกาบเชิงมีขนาด60เตียงก็ได้เคลื่อนย้ายผู้ป่วยจำนวน56รายแล้วทางด้านของคุณสมศักดิ์กล่าวนะคะว่าตอนนี้ทางด้านของสสจ.ค่ะก็ได้ประกาศยกระดับภาวะฉุกเฉินระดับที่2แล้วโดยในสัปดาห์นี้ถ้ามีเวลาก็อาจจะไปเยี่ยมในพื้นที่เพื่อเป็นการให้กำลังใจเจ้าหน้าที่นอกจากนี้ในเวลา 13 นาฬิกาค่ะก็มีการประชุมศูนย์ปฏิบัติการฉุกเฉินด้านการแพทย์และสาธารณสุขค่ะเพื่อสั่งการทั้งเรื่องน้ำท่วมแล้วก็เหตุปะทะชายแดนที่เกิดขึ้น
ค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังกล่าวอีกว่าเหตุปะทะได้มีการสั่งการให้จัดทีมนะคะไปบริการในเรื่องของจิตวิทยาแล้วก็คัดกรองสุขภาพจิตให้กับประชาชนในพื้นที่เพราะว่าแน่นอนว่าเสียขวัญนะคะแล้วก็เครียดรวมไปถึงตื่นตระหนกอีกด้วยค่ะแล้วก็ทั้งนี้ได้มีการกำชับเรื่องของการบริหารทรัพยากรบุคคลให้มีความเหมาะสมรวมไปถึงประเมินร่วมกับหน่วยงานด้านความมั่นคงเพื่อสนับสนุนงานช่วยเหลือด้านการอพยพประชาชนและดูแลศูนย์อพยพเพื่อให้ประชาชนได้เกิดความปลอดภัยแล้วก็ให้ติดตามกลุ่มเสี่ยงนะคะผู้ป่วยเรื้อรังที่ต้องรับยาเพื่อนำส่งยาแล้วก็ให้สำรองเวชภัณฑ์ยาให้เพียงพอเพื่อรับมือกับสถานการณ์แล้วก็พร้อมการเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บตลอดเวลาค่ะ
ค่ะ ค่ะขณะเดียวกันนะคะวันนี้ทางฝั่งของคุณสมศักดิ์เทพสุทินในฐานะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะก็ได้มีการแถลงข่าวโดยเฉพาะพูดถึงตัวเลขของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตฟังบางช่วงบางตอนค่ะ
กระทรวงสาธารณสุขขอประณามอย่างรุนแรง ต่อการ โจมตีโรงพยาบาลและประชาชนชาวไทย ซึ่งถือเป็นการกระทำที่ละเมิดกฎหมายมนุษยธรรมระหว่างประเทศ และอนุสัญญาเจนีวาอย่างร้ายแรง ซึ่งในบรรดาผู้เสียชีวิตนั้นมีเด็กผู้บริสุทธิ์รวมอยู่ด้วยการกระทำต่อเด็กการทำร้ายเด็กถือเป็นการกระทำที่น่าละอายและไม่อาจให้อภัยได้อย่างที่สุด
ขณะนี้ยอดผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 11 รายนะคะคุณผู้ชมมีรายงานเข้ามาค่ะว่าทางกองบัญชาการกองทัพไทยโดยทางพลตรีวิไทยลายถมยาท่านเป็นโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทยบอกว่าจากสถานการณ์การปะทะกันระหว่างชายแดนไทยและกัมพูชาขยายความรุนแรงและมีการเปิดฉากยิงกันอย่างต่อเนื่องล่าสุดนะคะท่านบอกว่าถ้าไม่สามารถหยุดยั้งกัมพูชาได้อาจจะต้องมีการยกระดับการใช้กำลังขึ้น
ค่ะ อืม
เดี๋ยวติดตามความคืบหน้านะคะเพราะว่าในขณะนี้นะคะหนึ่งเลยต้องให้กำลังใจทางฝั่งของกัมพูชาขออภัยค่ะทางฝั่งไทย
ค่ะ
แล้วก็ทางฝั่งของกัมพูชาเราก็ต้องประณามนะคะเพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นจะบอกว่าไม่ตั้งใจก็คงไม่ได้แล้ว
อืม
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมสามารถติดตามความคืบหน้าแล้วก็รายละเอียดต่างๆของไทยและกัมพูชาได้ในข่าวเย็นอมรินทร์นะคะช่วง 16 นาฬิกากับเรา3คนช่วงนี้ลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ